เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เกม Battlefield ไฟ วันนี้ก็น่าจะเห็นจากหน้าปกกับหน้าจอแล้วใช่ไหมครับ นี่นะครับคือ Panzer สามสิบแปด ที นะฮะ ซึ่งไม่ได้มา challenge นะครับ แต่จะเป็นคอนเทนต์จากทางบ้านพิมพ์เข้ามาบอกว่าอยากเห็น Panzer สามสิบแปด ที หรือว่า Light Tank เนี่ยแบบครบ สี่ ที่นั่งเราก็จัดไปสิครับ วันนี้เกณฑ์คนจาก platoon มาแล้วเรียบร้อยนะฮะ ปืนหลักหนึ่ง ปืนกลหน้าอีกหนึ่ง ปืนกลซ้ายขวาอีกสองนะครับ ก็บอกเลยว่าถ้าเราไม่แสวงหาความตายมากเกินไปเนี่ย เราจะเป็นอะไรที่มหากาพย์มากๆนะฮะ โอเคครับ ไม่รอช้าดีกว่า เดี๋ยวเราไปแต่งเพิ่มความสามารถกันเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับสายแรกก็นี่ก่อนเลยครับก่อหยาบใครแปะระเบิดอะไรมาเนี่ยสไลด์ออกไปหมดนะฮะ แล้วก็ spot scope โหลดปืนไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจาะเกาะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อจากนี้ไปสงครามจะเป็นอย่างไรบ้างไปครับ ไปต่อสู้กันเลย มาเลยครับ สงครามเริ่มขึ้นแล้วเป็นการต่อสู้สองฝ่ายได้แก่ฝ่ายมันลาเย แล้วก็ฝ่ายของกริดอังนั่นเองนะฮะ นี่คือสมรภูมิแห่งอาราสนะครับ ด้านหน้าศัตรู infantry โผล่มาจากทุ่งนะครับ เครื่องบินใกล้เข้ามา น่าโดนมาก แต่คือป้อมเงยกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะครับ ถ้าเงยได้เนี่ยน่าจะสวยจริงๆ บินช้าแบบนี้ infantry ตายไปอีกหนึ่งนะครับ smoke ฝ่ายเรายิงสาดเข้าไป แต่พื้นที่ C นี่น่าตระหนกมากนะครับ ผมว่าเราไปสอดแนมสืบเสาะก่อนดีกว่า เพราะว่าเรามีอีกหนึ่งคันเนี่ยมากับเรานะครับ เหมือนเขามอง C ประหนึ่งว่าเห็น infantry น่าจะใช่นะครับ ยิงให้ช็อตหัวแตกตายไปหนึ่งด้วย สวยเลยพวก โอ้โห เจอเพียงแค่หนึ่งหลังซากยานก่อไฟไหม้ครับ ทางซ้ายเพื่อนยิงใส่อะไรเนี่ย ไม่ทราบจริงๆครับ แต่ก็ด้านหน้า Driver Assist เลยครับ เพื่อเราสามารถปลิดชีพตายไปได้ ต่อไปพื้นที่ C เหยียบจุดมาปั๊บ ไม่ได้มีการแย่งยื้อในพื้นที่เลยนะฮะ นั่นคือพื้นที่ปลอดภัยครับ สุดยอดจริงๆ ซ้าย คือลักษณะเหมือนได้ยิง projectile อะไรบางอย่างมาใส่เราครับ แต่เผื่อเกินมาหน่อยก็เลยส่งผลให้ข้ามหัวเราไปง่ายๆเลยฮะ C จึงเคลียร์ครับผม สบายแล้วโอ้ย คือ อะไรอ่ะ ก็ จากข้อมูลที่มีตอนนี้ผมไม่สามารถระบุเป็นรูปลักษณ์ได้เลยว่ามันคืออะไรยิงใส่เข้ามานะครับ อ้าว แสงวาบแบบนี้นั่นคือแสงวาบจากกระสุน เอ พี ฮะ ไม่ใช่จาก projectile หรือว่าบาซูก้าอะไรแบบนี้ เพราะว่าไม่ได้มีเขม่าดินปืนเนี่ยตามออกมานะครับ ควันอะไรก็ไม่มี มีเพียงแค่ เอ พี พิวไม้เฉยนะครับผม จากจุด F แน่ๆเลยผมว่า ตรวจสอบ ซ้ายมือทหารราบ Driver Assist ไปอีกหนึ่งครับ เจอ โอ้โห แตกฮาว ติดลมอยู่หรือเปล่าเนี่ย จอตั้งงานเลยครับ จะหวดกับเรา แลกก็ได้นะ เออ ก็เรามีฟังก์ชันในการสู้รบมากกว่า เพราะว่าเราสามารถ deploy infantry ลงไปซ่อมแซมแล้วก็ต่อสู้เพิ่มได้นะครับ ส่งผลให้ตอนนี้เราชนะนะฮะ <laughs> กรณีที่ไม่มี infantry คอยลงไป deploy เนี่ย ก็น่าจะสู้ยากหน่อยนะครับผม ทหารราบข้างหลังเรา อุ้ย มัน assist kill ครับ sniper เก็บหัวไปแล้วมั้ง เดี๋ยวผมว่าตอนนี้น่าจะปลอดภัย เราอาจจะไปพื้นที่อื่นต่อ แต่มีเพียงแค่ F กับ E ครับ งั้นก็อยู่แค่พื้นที่ F ไปก่อนแล้วกันคุณผู้ชม เพราะว่าอาจมี Infantry ลงเหลือมาอีก เช่น เนียนตัวนี้ เนียนเลยนะ ข้างหน้าครับ Universal Carrier มาจากไหนไม่รู้เหมือนกัน แต่เป็นเหยื่อไปเลย <laughs> ระเบิดบูมอุ้ย โบเฟอร์ครับ อ๋อ น่าจะมาพร้อมกันกับ Universal Carrier เมื่อกี้นี้ อาจจะมาใช้ปตอในการดักยิงละมั้ง โอเค ครับมีให้เราแปลกใจเสมอเลย และแล้วพื้นที่ F ตอนนี้ถือว่าเคลียร์นะครับ เพราะด้วยการยึดครองของฝ่ายเรานั่นเอง ไม่สิต้องบอกว่ายึดครองโดยสควอตเรา มีการแทรกซึมมาหนึ่งนะครับ ดูจากการยื้อขึ้นมา อะไรอะเสียงคือซ้ายแน่นอนอะใช่ครับ หลังหินมีคน บาดเจ็บหนักมาก เรียบร้อยตายเลยครับ ว้าว งั้นก็ในพื้นที่ F ตอนนี้เข้าสู่โหมดสันติสุขแล้วนะครับ Peace แล้วเราก็จะไปต่อยังพื้นที่ A ก็แล้วกัน เนื่องจากว่าเมื่อกี้แย่งยื้อขึ้นมาได้ไวมากๆเลยครับ ดูซิว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหน ทางซ้ายมีวาเลนไทน์หนึ่งคันกำลังคืบคลานเข้ามาครับ เสียงมาแล้วเห็นปะกำลังกระดกหน้าขึ้นมาอยู่ มาแล้ว เปิดฉากยิงก่อนเลย ตกใจครับ ได้เกาะหลังมาเครื่องยนต์เสียหายหนักมากไฟลุกท่วมแล้ว แต่มันกด Emergency Repair สู้ครับ ได้อยู่ สโมกหนีแต่ก็ไม่รอดแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ย โอเค A หลังต้นไม้หนึ่งคนครับ spot เจอหนึ่งตัวพื้นที่ A ในความคิดแวบแรกเนี่ยคิดว่าจุด A จะมีการต่อต้านที่มันหนักกว่านี้หน่อยนะฮะแต่พอมาก็เจอเพียงแค่รถถัง <laughs> ทหารราบน้อยมากนะ อย่างว่ามันไม่ใช่จุดสำคัญอะไร คนก็เลยไป E กันหมดนั่นเอง ใช่ครับ เพราะตอนนี้ E จะถูกแย่งยื้อกลับมาแล้ว เฮ้ย โอ้โห ซ้ายมือครับ spot เจอรถถังหนึ่งคัน สัญลักษณ์จะเป็น medium tank หรือ heavy tank ก็ไม่รู้ ทางขวามือทหารราบด้วยแต่ทรงตัวไม่ได้ครับ มันหายไปแล้วอะหายจ้อยไวมาก ช่างมันครับ ไม่ใช่ main target อะไร ที่แท้จริงคืออันนี้ตั้งหากแล้วครับ ในทุ่ง ก้นแกลายแน่ เจอหวดก้นซะเกาจนเป็นแผลไฟไหม้ระเบิดเลยครับ อ๋อ คือเหมือนจะมีคนคิดปองร้ายกับเราอะหน้าทุ่ง หลังคาบ้านก็มีเหมือนกันครับ ในรู บาดเจ็บสาหัส แต่ทำไมแต่ทำไม เอ้ย <laughs> เนื่องจากว่าเรามีเกาะหยาบมันจึงแปะไดนาไมต์ไม่เข้า ไม่ส่งผลไปเกิดรูนะครับ แต่รูของจริงคือรูด้านหน้า เพราะพื้นรับไปเต็มๆครับผม <laughs> นี่เลยคือความสามารถของเกราะ symmetric นั่นเองนะฮะ เกราะหยาบครับผม โอ้หวาดเสียวมากเลยครับ แต่ก็รอดมาได้ ภารกิจต่อไปเราจะไป capture จุดไหนดีวะเนี่ย ดีก็น่าไปครับ แต่จะเป็นการจบเกมไวไปหรือเปล่า งั้นก็ให้เขามีจุดเกิดสู้บ้างแล้วกันนะฮะ อย่างเช่นการไปทางขวามือครับ ลองฝ่าไป F ดู แต่ก่อนอื่นไอ้หมอนี่ แก้แค้นให้แล้ว ไปครับ พื้นที่ F นั่นเอง ไปเช็คดูว่าความปลอดภัยเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ก่อนที่มันจะเข้า E หรือ C ของเรานะครับ เฮ้ย Universal Carrier deploy อะไรลงมา ไอคอน minimap แจ้งว่าเป็นปืน Six Pounder ปืนต่อต้านยานเกราะครับ นี่ไงใช่เลย โอ้ ข้างหลังมีบางอย่างยิงสาดกลับมาเหมือนกันนะครับ ตรง Headquarter Churchill gun ครับมาแล้วข้างหน้าอะไรอะ ยิงเตือนไว้ก่อน Churchill gun carrier คุณผู้ชม ถ้าเราปิดชีพมันได้เนี่ยจะเป็นคันที่สองเราแล้วนะครับ รับ achievement double kill ต่อกันสำหรับ Super Tank Destroyer โอเคนะข้างหลัง ยังปลอดภัยครับมีหน่วยสอดแนมคอยรายงานอยู่แล้ว มากลางทุ่ง ระยะได้ตำแหน่งได้ เผยตัวสู้ศึกจัด โอ้โห ยิงใส่ป้อมเราเสียหายหนักมาก ฟาร์มตัวเราไปเลย มันเลี้ยวสู้ว่ะ ไอหมอนี่มันร้ายฮะ ขอเครื่องยนต์เจ้าเล่ากัน หนักมากครับ ร้อยสอง damage แล้ว กลุ่มควันไม่เจอกระสุน เอ พี หมดเป็นแค่ธรรมดา ตายครับเพื่อนปา sticky bomb <laughs> แตกตาย สวย เราเองก็เกือบตายเหมือนกัน เป็น fight ที่สมบุกสมบันมากๆนะฮะแต่เราชนะได้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เฮ้ยหลังหลัง หลังเข้าหลังเข้า ปาร์ตี้สิ้นชีพหมดนะครับเหลือแค่เราตนเดียว โห มายังไงก่อน เอ้าไอ เอ ที กันนี่ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย ทำไมมันชิวจังวะ ผิดที่ผิดทางแล้วแก บ้าบอที่สุด <laughs> ซ่อมป้อมครับป้อมเสียหายหนักมากตอนนี้ โห คือ นึกว่ามันจะไม่เห็นในตอนแรกอะแต่พอมันเห็นปุ๊บมันก็เห็นเรายาวเลยครับ <laughs> หวาดเสียวเหมือนกันแต่ดีนะเราเป็น light tank ก็เลยใช้ความสามารถในการเคลื่อนที่เนี่ยสู้เอานะฮะปืนเราไม่ได้แรงเท่าเขานะครับเขาแรงกว่าเราเยอะเลยเมื่อกี้เหมือนใส่เจาะเกราะด้วยนะครับก็เลยยิงสาดมาทำให้เราเนี่ยสะบันเลย <laughs> ป้อมสะบันเลยนะฮะ พื้นที่ F ครับว่ายังไงบ้าง ตอนนี้สภาพพร้อมสู้แล้วโอ้โหซ้ายมือมาเป็นกองร้อย easy เลย เฮียดหนึ่งทีสองที ในทุ่ง ขวามือนะเริ่มเลยเพื่อนสถานการณ์ตอนนี้เริ่มจะปวดร้าวเกินไปแล้ว <laughs> บานเบะเลยว่ะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะฝ่าไปพื้นที่ดีเลยก็แล้วกันนะครับทางขวาทหารราบหนึ่งคนปืนกลขวากดไม่เข้าปืนหน้าเรากดได้อยู่นะครับจุด A คือเราจะไม่มีการผ่อนปลนให้ศัตรูแล้วนะครับในรอบนี้เพราะว่าเกมเนี่ยใกล้จบแล้วนะครับผมต้องปิดฉากแล้วนะฮะพื้นที่ A ครับเรามีไทเกอร์กับรถ เอ ดี เค เอฟ ซี ก็ไปพื้นที่ดีเลยแล้วกันนะฮะ นี่ครับ ต้องโคลกอ๋อ อะไรไม่รู้ แต่หลังโคกมีแน่นอน เออ อ๋อเครื่องบินมันหม่งต้นไม้ตายไปครับพยายามที่จะระเบิดเราแต่ก็ทำไม่ได้นะ โอ้ อันตรายคือสถานการณ์ในเกมนี้เนี่ยบทมันจะประเดประดังมาหาเราเนี่ยมันก็มาอย่างถาโถมนะครับบทจะเบาบางก็เงียบหายไปเลย จุดดีสหายเลือดเต็มแล้วลุยต่อครับ ในทุ่งมีคน แอบไปแล้ว ไม่ทราบตำแหน่งแน่ชัดนะครับหลังหินก็มีคนด้วย เอาเหยียบได้หนึ่งหลังหิน เฮ้ยตัวเดิมปะเนี่ยใช่ใช่ <laughs> ใช่ครับชื่อนี้เลยมันปาระเบิดแปะเราไม่เข้าแต่ความเสียหายเนี่ยฆ่ามันเองเนี่ยแพ้ภัยตัวเองครับผม สวยจัดๆนะฮะเหมือนจะมีความโกรธต่อเราอ่ะเอ้ยฆ่ากูบ่อยเหลือเกินกูขอแก้แค้นบ้างละกันอะไรแบบนี้ เชอร์ชิลอุ้ย โอ้ย โอ้ยหลังก็ใส่ damage มาด้วยโครงสร้างร่างกายบอกว่าเริ่มจะไม่ไหวแล้วเลือดเหลือเพียงแค่ยี่สิบแปดเท่านั้น ซ้ายก็มีคนด้านหน้าเชอร์ชิลคือน่ากลัวกว่า หายไปจากกลุ่มควันแล้วนะครับ เผยโฉมมาแล้วครับดำทะมึนมาเลย ทำปิดฉากให้ โอ้โห นึกว่าจะต้องตายด้วยฝีมือเชอร์ชิลซะแล้วนะครับแต่เราก็ยังรอดมาได้คืออย่างที่บอกไปจุดดีมันน่าเกิดอะ สงครามก็เลยจะหนักหน่วงหน่อยนะฮะหาเพื่อนเราตาย เดี๋ยวก่อนนะเพื่อน ข้างหน้าไม่ค่อยปลอดภัยเลย แต่เอาเป็นว่าเราจะเข้าจุดแล้วกันนะเตรียมพร้อมเตรียมใจเอาไว้แล้วก็สวดมนต์ด้วย เข้าพื้นที่มาครับ เมื่อกี้เป็น Spitfire ไหมฮะยิง missile มาใส่เรา แต่เรายังรอดอยู่ได้ Sunflower ว่ะ <laughs> ชื่อน่ารักมาก จุดดีเคลียร์นะครับตอนนี้จริงๆก็ไม่เคลียร์มากหรอกเพราะว่านี่คือหน้าเกิดอ่ะเดี๋ยวมันก็มากันใหม่แต่ก็ขอ capture สักนิดนึงก่อนละกันนะครับ จากแผนที่แจ้งว่าตอนนี้ฝ่ายเรากำลังลมดันเข้ามาอย่างบ้าคลั่งงั้นก็ปล่อยเป็นความรับผิดชอบของสหายเราไปก็แล้วกันนะครับเราจะไปต่อยังพื้นที่อื่น อย่างเช่นพื้นที่ C ไม่ก็ F จริงๆ F นี่ไม่ค่อยอยากไป กลัวตายมาก F จุด C นึกว่าจะมีความท้าทายนะครับแต่ก็ไม่ได้มีเลยต้องไปพื้นที่ F แทนนะครับเพราะว่าตอนนี้พื้นที่ F เนี่ยเป็น last objective แล้ว ระเบิดอ๋อระเบิดมือลูกซอง หนีไปในบ้านแล้วฮะ เอาอะไรนะ ชุบเพื่อนปืนกลเห็นไหม สวยก็ <laughs> ผู้ชมดูแสงปืนบ้าบิวจากปืนกลซ้ายขวาเราสิ <laughs> คือ ต้องใช้คำว่ายิงแบบไม่พักนะยิงไม่หยุดหย่อนเพื่อไม่ให้ศัตรูเนี่ยมันมาก้าวก่ายเราได้นะครับและพื้นที่ F ก็เคลียร์ เพราะว่าศัตรูไปพื้นที่ E กันหมดนั่นเองนะฮะ ก็ โถเอ้ย C ก่อนหน้าก็เป็นแบบนี้พอมา F เนี่ยก็เป็นแบบนี้อีกนะครับ น่าผิดหวังชะมัดเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอะไรอะ สี่พันปอนด์โอ้ย <laughs> มันมันบันใส่เลยนี่หว่าโอ้โหมาทั้งตัวเลย แปดสิบแปดแต้มสงครามจะจบแล้วนะครับแล้วก็อีกเพียงแค่ไม่กี่แต้มจะมีขีปนาวุธลูกใหญ่ลงสู่สมรภูมิแล้วนะฮะนั่นคือ วี วัน Rocket นะครับเออเมื่อกี้เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งคือพื้นที่ E เนี่ยศัตรู capture ตอนนาทียี่สิบสอง ยี่สิบสามปุ๊บหายเลยเว้ย <laughs> ไวมากยึดคืนโคตรไวอ่ะตรงจริง นั่นครับเหลือ last objective คือหน้าบ้านเขา headquarter ทำแต้มหน่อย ทำแต้มหน่อย เดี๋ยวครับ หนึ่งพัน แต้มจะได้แล้ว spot ตาม suppress ไม่โดนนะเพื่อน นิดเดียว ลองฝ่าควันดูก็แล้วกันนะครับอาจจะมีใครก็ได้หวัดดีสองเสือไทเกอร์ผอมไทเกอร์อ้วน เออ แต้มครบแล้วครับได้เวลาเรียกแล้วก่อนเกมจะจบ ต้องการลงใส่พื้นที่ดีไปมาเลย เอา เป็นพลปืนด้านข้างเฉยเลยพี่อ้วนแตกเหรอเนี่ยไม่นะพี่อ้วน โอเค กลับตำแหน่งเดิมนะครับทางขวามีสแต็กฮาว ไอ้บ้า ก่อนจบเกมขอบึ้มบึ้มเออ สามศพครับสวยวู้ ครับและนี่ก็คือสมรภูมิในวันนี้กับ Panzer สามแปด ที โดยการขับสี่คนนะฮะคอนเทนต์จากทางบ้านเป็นไงบ้างครับชอบในการต่อสู้วันนี้หรือเปล่านะฮะบอกเลยว่าเสียงปืนกลเนี่ยเกี้ยวกระดาษตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปนะ <laughs> ยิงกันบ้าคลั่งเหลือเกินนะครับโอเคก็ถ้าชอบเนี่ยยังไงฝากกดไลค์ subscribe ให้หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงในตอนต่อไปอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับในวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่สงครามคราวหน้านะครับผม